เอ๊ะเปิดตัวเพชรจ้า หล่อเฟี้ยวซิ่งลัมโบกินีส่งมิสแกรนด์นครราชสีมาเข้ากองประกวด เรียกเสียงฮือฮาได้ไม่น้อยสำหรับบรรดาสาวงามเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม ต่างงัดไม้เด็ดสร้างสีสันเดินทางเข้ากองประกวดวันแรกแบบไม่มีใครยอมใคร รวมทั้งสาวงามคนสวยอย่างมีนารินามิสแกรนด์นครราชสีมา สองพันยี่สิบสาม ที่ยกขบวนเชิดสิงโตแห่นำรถซูเปอร์คาร์ลัมโบกีเข้ามาอย่างยิ่งใหญ่ พร้อมเปิดตัวสารถีมาศเทพเพชรจ้า วิเชียรกุศลมโนมัยที่ใส่สูทหล่อเนียบออกมาเปิดประตูส่งนางงามคนสวยถึงหน้าประตูกองประกวดด้วยตัวเอง งานนี้ทำเอาหลายคนที่ได้เห็นถึงกับเอ๊ะ ทำไมเป็นหนุ่มเพชรจ้ามารับหน้าที่ขับรถหรูส่งสาวมีนาด้วยตัวเองหรือนี่จะเป็นการเปิดตัวรักครั้งใหม่อย่างที่หลายคนแอบเดาหรือเปล่า คงต้องรอฟังจากปากทั้งคู่เองนะจ๊ะ